กล้องวงจรปิด IMOU มีรุ่นไหนมาดูกัน สวัสดีค่ะตะวันนะคะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับกล้อง IMOU นะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักรุ่นแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นกล้อง IMOU A2 นะคะ ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ กล้อง IMOU A2 นะคะ เป็นกล้องสำหรับภายในนะคะ ภายในบ้านนะคะ ตัวกล้องสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ แถมยังมีไมค์โต้ตอบได้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็น IMOU SE นะคะ ตัวนี้น้องติดภายนอกนะคะ กันน้ำกันฝนได้เลยนะคะ ภาพสี 24 ชั่วโมงนะคะ มีไมค์บันทึกเสียงได้ แต่ว่าพูดโต้ตอบไม่ได้นะคะ น้องสามารถหมุนได้ 360 องศา แล้วก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ผ่านไป 2 ตัวแล้วว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น IMOU Cruiser นะคะ ตัวนี้น้องมีคุณภาพถึง 4 ล้านพิกเซลนะคะ สามารถพูดโต้ตอบได้ภาพสี 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พิเศษด้วยก็คือน้องมีการตรวจจับไซเรนนะคะ แล้วก็ตรวจจับภาพการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ กันน้ำกันฝนกันแดดนะคะ หมุนได้ 360 องศาด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวที่ 4 กันเลยนะคะ ตัวนี้เป็น IMOU Bullet 2D นะคะ ตัวนี้เป็น Full Color นะคะ ภาพสี 24 ชั่วโมงนะคะ พูดโต้ตอบได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวที่ 4 กันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกล้อง Bullet 2D นะคะ ตัวนี้เป็นกล้อง Wi-Fi นะคะ น้องมีรูปลักษณ์เป็นทรงกระบอกไม่สามารถหมุนได้นะคะ ตัวนี้มีสี 24 ชั่วโมง สามารถพูดโต้ตอบได้ค่ะ แล้วก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวที่ 5 กันเลยนะคะ เป็นกล้อง IMOU Bullet 2C นะคะ ตัวนี้นะคะ มีไมค์บันทึกเสียงนะคะ ไม่สามารถพูดโต้ตอบได้นะคะ เป็นกล้อง Wi-Fi ภาพตอนกลางวันจะเป็นภาพสีนะคะ ส่วนตอนกลางคืนจะเป็นภาพขาวดำค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราชม 5 รุ่นที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมรุ่นที่ 6 กันเลยนะคะ เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ น้องนะคะเป็นกล้อง IMOU Cell 2 นะคะ เป็นกล้องวงจรปิดไร้สายที่มากับแบตถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะคะ แล้วก็น้องมาพร้อมกับแบตที่อยู่ได้ถึง 6 เดือนเลยก็ว่าได้นะคะ สามารถชาร์จกับโซลาร์เซลล์หรือว่าชาร์จแบตบ้านก็ได้นะคะ ตัวนี้ น้องเป็นภาพสี 24 ชั่วโมง กันน้ำ กันฝน กันแดด กันฝุ่นด้วยนะคะ สามารถพูดโต้ตอบได้ค่ะ น้องมีไซเรนแล้วก็จะตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับน้อง IMOU ทั้ง 6 รุ่น ทั้ง 6 รุ่นนี้นะคะ เป็นกล้อง Wi-Fi ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงโหลดแอป IMOU Life ในโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ ใช้ง่ายง่าย หรือว่าคุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ตะวันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ